สวัสดีค่ะนักเรียน คาบนี้นะคะเป็นวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ประวัติศาสตร์เล่มนี้นะคะ เรียนหนังสือหรือยังคะ วันนี้เราเรียนถึง หน้าที่สิบเอ็ดนะคะ หน้าที่สิบเอ็ด เอ่อ คาบก่อน เด็กๆ ทำแบบฝึกหัดหรือยังคะ หน้าสิบ นะคะ ไปหน้าสิบเอ็ดเรื่องราวของตนเองและครอบครัวนะคะ การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวนะคะ การเรียงลำดับเหตุการณ์จะทำให้ทราบว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหลัง ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตจะส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และอนาคต และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ดูนะคะ สองจุดหนึ่ง วิธีสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวโดยใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้อง เมื่อต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของตนเองและครอบครัวนักเรียนสามารถปฏิบัติได้โดยการสืบค้นจากหลักฐานต่างๆ เช่น ภาพถ่าย สำเนาทะเบียนบ้าน สอบถามจากพ่อแม่ผู้ปกครอง โดยมีขั้นตอนดังนี้นะคะ เด็กๆ ทราบใช่ไหมคะ ทะเบียนบ้านมีลักษณะอย่างไร นะคะ ดูต่อไปค่ะ วิธีสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว โดยใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้องนะคะ หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ตนสนใจ หรือต้องการรู้นะคะ สอง รวบรวมเรื่องราวจากหลักฐานเช่น ภาพถ่ายของครอบครัว สอบถามเรื่องราวจาก พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ และผู้ที่เกี่ยวข้อง สาม นำเสนอข้อมูลเช่น การเล่าเรื่องหรือการวาดภาพ นะคะ บางครั้ง เราถ่ายรูปไว้ นะคะ เราไม่คิดว่าจะเป็นหลักฐานในการสืบค้นหาข้อมูล แต่พอเมื่อ ถึงเวลาที่จะต้องสืบค้นตนเอง เราก็เอาภาพถ่ายนั้นมาดู นะคะ เราก็ สามารถสืบค้นได้ ว่าเราเกี่ยวข้องกับใครบ้าง ครอบครัวของเราเมื่อก่อนนี้อยู่ที่ไหน ยังไง มีญาติไหมนะคะ เราดูจากภาพถ่ายได้ สืบค้นจากภาพถ่ายก็ได้นะคะ ตัวอย่างการสืบค้นเหตุการณ์ของครอบครัว ฉันเห็นยายมักสวมแหวนทองคำประดับพลอยอยู่เสมอ ฉันสงสัยว่าแหวนนี้ยายได้มาอย่างไร อันนี้ การสืบค้น เอ่อเหตุการณ์ต่างๆของครอบครัวนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง จากอันนี้จากที่เราสงสัย ว่ายายได้แหวนมาได้อย่างไร ขั้นตอนที่หนึ่งตั้งคำถาม เราก็ไปสอบถามเลย แหวนวงนี้ยายได้มาจากที่ไหนคะ หรือแหวนวงนี้ยายที่ได้ได้มาจากที่ไหนคะ เป็นแหวนมั่นที่ตานำมามั่นยายนี่ยายตอบ จากตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นะคะ ฉันจึงขอให้ยายเล่าเรื่องชีวิตของยาย จนกระทั่งมั่นกับตา และได้แต่งงานกันในที่สุด ยายก็ จะเล่าให้เราฟัง นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สองเราทำยังไงล่ะ ขั้นตอนที่สองรวบรวมเรื่องราวจากหลักฐาน ยายเล่าว่าเมื่อพ่อแม่ของยายเปลี่ยนอาชีพ จากชาวสวนมาเป็นคนขายผลไม้ ทำให้มีคนมาซื้อผลไม้ที่ร้านยายมากขึ้น และตามักจะซื้อผลไม้ ร้านยายเป็นประจำ ทำให้รู้จักกัน ในที่สุดตาจึงให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอยายเพื่อแต่งงาน มีสืบค้น เกี่ยวกับเรื่องแหวน นะคะ เกี่ยวกับเรื่องแหวน เมื่อกี้ ต่อไปค่ะ ขั้นที่สองรวบรวมเรื่องราวจากหลักฐาน เมื่อเล่าจบแล้วยายยังนำกำไลสร้อยคอทองคำภาพถ่ายวันมั่นและวันแต่งงาน มาให้ฉันดูด้วย สิ่งเหล่านี้คือหลักฐาน ที่ทำให้ข้อมูล เกี่ยวกับวันมั่นของยาย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของฉัน นี่ค่ะ ภาพวันมั่นหลักฐานนะคะ ขั้นตอนต่อไปรวบรวมเรื่องราวจากหลักฐาน จากภาพถ่ายวันมั่น คำบอกเล่าของยาย เครื่องประดับซึ่งเป็นของมั่นได้แก่ แหวน กำไล สร้อยคอทองคำ และภาพถ่ายต่างๆ อันนี้ ขั้นตอนที่สามนะคะนำเสนอข้อมูล อันนี้เมื่อเราได้ข้อมูล เรียบร้อยแล้วทั้งภาพถ่ายทั้งหลักฐานเราก็มานำเสนอ เมื่อฉันได้ฟังเรื่องราวของยายแล้วฉันจึงนำไปเรียบเรียงเขียนเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ในวันมั่น ระหว่างตากับยายซึ่งถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีต ที่เกิดขึ้นกับครอบครัว และนำเสนอโดยการออกมาเล่าให้เพื่อนฟัง หน้าชั้น โดยแสดงหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายเพื่อให้เกิดความ น่าสนใจมากขึ้นนะคะ อ่ะ คราวนี้หลักฐาน มาดูหลักฐานกันนะคะ อันนี้เราเรียกว่าสำเนาทะเบียนบ้าน เด็กๆสามารถ ขอคุณตาคุณยายหรือคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ ทุกบ้านจะต้องมีสำเนาทะเบียนบ้าน อยู่นะคะ ลักษณะก็เป็น สมุดปกแบบนี้นะคะ ทำจาก การปกครองของกระทรวงมหาดไทย ในประเทศเรานะคะ ทุกบ้านจะต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านแบบนี้ อันนี้คือสูติบัตร นะคะ สูติบัตรคือใบเกิดนั่นเอง นะคะ ใบเกิดของนักเรียน จะมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะมีหมายเลขประชาชน มีชื่อของตัวเราเอง ชื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆก็ขอดูได้จากคุณพ่อคุณแม่ นะคะ ทุกคนต้องมีค่ะ คราวนี้ หลักฐานอันต่อไปก็คือ เอ่อภาพถ่ายของครอบครัว นะคะ ภาพถ่ายของครอบครัวแต่ละครอบครัว จะถ่ายไว้ดู เมื่อ นักเรียนโตขึ้น ต่อไป สองจุดสอง การใช้ คำบอกช่วงเวลาแสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัว หรือในชีวิตตนเอง ในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีคำใช้บอกช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ซึ่งทำให้ทราบช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น นะคะ เราได้เรียนไปแล้ว อดีต คืออะไร ปัจจุบันคืออะไร และอนาคต คืออะไรนะคะ สองจุดสาม การใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว เส้นเวลาคือการแสดงเหตุการณ์สำคัญที่ผ่านมา ตามลำดับ เวลาที่เกิดขึ้น ตามลำดับเวลาที่เกิดขึ้นนะคะ ช่วงไหน อ่ะ ตัวอย่าง เส้นเวลาที่เกิดขึ้น เส้นเวลา ที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวของฉันมีอะไรบ้าง เรียงเป็นอันนี้เขาทำมาเป็น พุทธศักราชนะคะ เป็นพศ เรียงตามลำดับเลย นะคะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครอบครัวของยายประกอบอาชีพทำสวนผลไม้ นะคะ ดูเด็กดูพศให้ดีนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย น้ำท่วมสวนผลไม้ ทำให้ต้นไม้ตาย เมื่อกี้ทำสวนนะคะ ปีถัดมาต้นไม้ตายหมดเลย ปีที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครอบครัวของยายประกอบอาชีพขายผลไม้ นะคะ จากทำสวนผลไม้ตอนนี้มาเป็น อาชีพขายผลไม้ ต่อไปค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ครอบครัวของยายปลูกบ้านใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ยายแต่งงานกับตา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ยายให้กำเนิดแม่ของฉันนะคะ เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แม่และพ่อของฉันแต่งงานกัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แม่ให้กำเนิดพี่ชาย เป็นพุทธศักราชนะคะ บันทึกไว้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แม่ให้กำเนิดฉัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แม่ให้กำเนิดน้องสาว อันนี้เด็กๆก็มาคิด เอ่อ มาถึงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้เด็กคนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ พี่ชายของเขาอายุเท่าไหร่ น้องชายของเขาอายุเท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะ สองจุดสาม การใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว การใช้เส้นเวลาแสดงเหตุการณ์สำคัญในครอบครัว จะช่วยให้นักเรียนทราบลำดับเหตุการณ์ต่างๆชัดเจน ว่าเป็นเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหรือเกิดขึ้นหลังนะคะ คราวนี้เด็กๆเปิดหนังสือที่คุณครูพูดไปทั้งหมดนี้มันจะอยู่มันจะมีอยู่ในหนังสือแล้วนะคะ เด็กๆก็ดูตามในหนังสือ แต่ในวันนี้คุณครูจะให้งานนะคะ หน้าที่ สิบเจ็ด หน้าที่สิบเจ็ดนะคะ เห็นไหมลูก อันนี้เป็นการสืบค้น แต่ต้องสอบถามจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่างก็สืบถามจากคุณยายนะคะ ลงมาให้เรียบร้อยในหน้าที่ สิบเจ็ดนะคะ เน้นนะคะ หน้าที่ สิบเจ็ด ตอบมาตามความเป็นจริงนะคะ เขียนมาให้เสร็จเรียบร้อย แล้วค่อยมาส่งคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนัดวันเวลาส่งอีกครั้งหนึ่งสำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ